เอาละครับพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าช่องด้วยนะครับผมกลับมาเจอกันใหม่อีกครั้งแล้ว ผมเอา Zata มาเล่นนะครับผมเจอ The Flash ของเพื่อนอยู่ในเกมครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
อ่ามาเราลุยไปเลยนะครับผม Zata นี่ก็ผมกำลังฝึกเล่นอยู่นะ
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกสามวินาที
คือว่า skill เขาน่าจะดีนะจังหวะเขาเล่นมันดีมากครับผม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
คือว่าถ้า ดีก็ดีนะ แล้วผมก็ชอบ skill มันด้วยนะครับผม skill ของ Zata มันดีอะครับผม ตอนเวลาเขาบินมันสวยมากครับผม ชอบตอนเวลามันบิน โอ้โหมันไปกินยาไดก่อนแล้ว ถอยก่อนโอ้โห แย่แล้วเกือบตาย ตัวไฟฟ้านี่ก็ไม่ธรรมดานะครับผมมัน ก็แกงดีนะ ก็ตัวโหดคนตัวหนึ่ง โอ้โหดูดิ เยี่ยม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 
How many fingers?
โอ้โห เราบินเข้าไม่โดนนะครับผม โอ้โห มันอยู่ต้นไม้เราบินไม่โดนอ่ะมันบินแล้วมันยิงยิงมันไม่โดนอ่ะโถ่เอ้ย หาแล้ว มันอยู่ในป่า โอ้โหแค่อยู่ในป่าเรายิงเขามันมันไม่โดนถ้าถ้าเขาไม่อยู่ในป่าเราก็ฆ่าเขาได้แล้วนะ โอ้เจ้าเราตายไปหนึ่งแล้วนะครับผมเสียดายจัง โอ้ไม่เอาแล้ว โอ้โหไปแล้ว <laughs> จริงๆแล้วเราบินก็แรงนะครับผมเรายังไม่มีของอะไรหรอกดูที่มีแค่รองเท้าแค่นั้นเองแต่มันซาตานมันแรงอยู่แล้วอะ แล้วเมื่อกี้มันพลาดตรงว่าเขาอยู่ในป่าเราเรายิงยิงเขาไม่โดนนะครับผม พลาดตรงนั้น ก็ไม่มีอะไรพลาดตรงนั้นละ อืมสวยเลยเพื่อน โอ้โห แย่แล้ว โอเค น่าจะโอเคอะเรามีของประมาณนี้แล้วน่าจะโอเคแล้วนะครับเพื่อน
My wings grant my people and I hope. The wind is at my command!
โอ้โห
Here they come.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
โอ้โห
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เขาก็แรงนะ ไม่ใช่ไม่แรงก็เขาแรงอยู่แล้ว เราไม่ต้องฮิว มันแตะดีกว่า
How many fingers?
โอ้โห เดี๋ยว ฆ่าเขาไม่ได้อะมีการผิดพลาดตรงไหนบางอย่างก็ไม่รู้นะครับผมเราต้องมีการแก้ไขมันให้ดีขึ้นนะครับผม คือเรากำลังฝึกอยู่นะครับผมเรายังไม่รู้ว่ามัน ตรงไหนดีตรงไหนไม่ดีนะครับผมบางทีก็เรารีบอันแตะเกินไปนะก็ก็มันไม่ดีครับผม
Keep me down.
โอ้โหสวยเลย แย่แล้วอย่างนี้
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
โอ้บินคนเดียวเลยดูดิ ตายแล้วอย่างนี้
No mountains are too high to climb.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
The wind is at my command!
เราทำยังไงให้ฆ่ามันได้เนี่ย เราก็งงอยู่เลย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
โอ้โห โอ้โห บินเขาไม่โดนอีกโถ่
The wind is at my command!
โอ้ ตายแล้ว
You coach shoot me.
แพ้เลยอย่างนี้
The wind cometh! Hey, over here. The wind is at my command!
อืม เขาละเขาน่าจะให้เราคาแล้วมั้งครับผม ดีแล้วเขาให้โอกาสเราเก็บของครับผม อืม
My
มันยาก จริงๆแล้วเว้ยสู้กับไอ้ตัวนี้วะ เราไม่ค่อยมีประสบการณ์นะผม
The wind cometh!
เราไม่ค่อยมีประสบการณ์ก็เลยไม่ค่อยดีครับ
The wind is at my command!
How many fingers?
โอ้โหแจ๋ว เขาไม่กลับ เฮ้ย
Il Kochang, shoot. Here they go.
โอ้โห สวยแล้วอย่างนี้ โอ้
Il Kochang, shoot. Those who are high above to speak rise. Hey, over here.
โอ้โหเขามีน้ำแข็งด้วยวะ โถ่เอ้ย
Above the clouds. The wind is at my command. The wind is at my command.
โอ้โหแจ๋วเลย
Il Kochang, shoot. The wind cometh. Now out. Here they come. The wind cometh.
โอ้โห แพ้แล้วอย่างนี้โอ้โหไม่ชนะเขาแล้วมั้ง
These chains cannot keep me down. The wind. The wind is at my command. Here they come. Enemy bloodbath. Bedalin Kosunyan Kosin. The wind cometh. Now out. Cyclone. I will finish what I started. Over here. The wind! The wind cometh!
โอ้โห
Kochang, shoot me. The wind cometh!
How many fingers?
Enemy legendary.
Il Kochon, shoot.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
How many fingers? The wind is at my command. The wind cometh.
Enemy legendary.
Gorya. No mountains are too high to climb. The wind is at my command.
Get up to speed.
The wind cometh.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี Enemy legendary.
Well, Gorya. The wind cometh. The wind is at my command.
Enemy legendary.
The eagle always soars above the clouds. Over here. The wind cometh.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Here they come. My command.
You have been defeated.
Il Kochon.
โอ้โห Zata สู้ The Flash ไม่ได้นะครับผม ตายแล้ว น่าจะเราเล่นยังไม่เป็นนะครับผม ดูดิเราเลือกไอเทมมั่วๆเลยนะ เรามีประสบการณ์น้อยนะครับผม เขาเชิญใหม่แล้วเราจะไม่เล่นแล้วล่ะเราแพ้แล้วครับผม เอาละครับพี่น้องอย่าดูเลยคลิปนี้แพ้เลยอ่ะแพ้สองสิบห้านู่นอ่ะ ก็คลิปนี้ผมเอามาตรวจสอบซาตานั่นเองครับผมผมมาตรวจสอบการบินของมันอ่ะครับผมก็ไม่ได้เอาเล่นเอาจริงเอาจังแล้วครับผม เราก็ไม่เคยเล่นเราเอามาตรวจสอบแค่นั้นเองเอาละครับพี่น้องคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมขอจบแค่นี้แล้ว อ่าเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ